สวัสดีครับ ผมชื่อนายเกรียงไกร กรุงไกร รหัสนักศึกษา 67134874 ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสไลด์ความคืบหน้าการศึกษาพันธุ์ไม้ครับ วัตถุประสงค์หลักๆนะครับ ก็คือสำรวจว่ามีกล้วยไม้กี่ชนิดในพื้นที่หน้ามหาวิทยาลัยลักษณ์ครับ กล้วยไม้เป็นพืชที่มีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ ไม่เพียงแต่ความสวยงามครับ แต่ยังสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ การศึกษาครั้งนี้มุ่งเน้นไปถึงการสำรวจความหลากหลาย ของพันธุ์กล้วยไม้ในพื้นที่บริเวณสวนวลัยลักษณ์ ซึ่งมีความหลากหลายและเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ วิธีการสำรวจหลักๆเลยนะครับ ก็คือเดินสำรวจรอบพื้นที่ครับ 2ก็คือการจดบันทึกและถ่ายรูปภาพพันธุ์กล้วยไม้ครับ 3ก็คือใช้ข้อมูลจากคนในพื้นที่ที่เพื่อช่วยยืนยันนะครับ ผมนะครับได้ทำการสำรวจไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ก็คือพบกล้วยไม้แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆ ก็คือ 1 กล้วยไม้ดอกใหญ่ที่มีกลิ่นหอมครับ ตัวอย่างเช่นช้างกระ ซึ่งมีดอกขนาดใหญ่สีขาวลายจุดม่วงหรือชมพูมักพบเกาะตามต้นไม้ใหญ่ในป่า อีกตัวอย่างก็คือเอื้องมะลินะครับ ที่มีดอกเล็กสีขาวอมชมพูมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวครับ กลุ่มหลักที่2นะครับก็คือกล้วยไม้ที่มีสีโดดเด่นครับ เช่นหวายแดงที่มีสีดอกสีแดงม่วงหรือชมพูสดใส มักพบในพื้นที่ที่มีแสงแดดร่ำไรนะครับ เอื้องสายไหมนะครับ ที่มีช่อดอกเล็กเรียวยาวชมพูและขึ้นในพื้นที่ร่มเงาและโล่งครับ กลุ่มหลักที่3นะครับ กล้วยไม้ชนิดหายากพิเศษครับ เช่นรองเท้านาลีกระบี่นะครับ ที่มีดอกคล้ายรองเท้าเป็นกล้วยไม้ดินที่หายากกุหลาบกระเป๋าเปิดนะครับ ซึ่งเป็นกล้วยไม้ขนาดเล็กที่นิยมพบในพื้นที่ชุ่มชื้นใกล้แหล่งน้ำครับ ปัญหาที่พบนะครับ สภาพอากาศไม่แน่นอนครับ ฝนตกหรือแดดจัดในบางวันทำให้การสำรวจล่าช้าหรือไม่สะดวกครับ 2. การระบุตัวพันธุ์ไม้ชนิดหายากครับ กล้วยไม้บางชนิดมีลักษณะคล้ายกันมากต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญช่วยยืนยัน 3. พื้นที่บางส่วนเข้าถึงลำบาก สรุปนะครับ มีพันธุ์กล้วยไม้หลายชนิด สภาพแวดล้อมเหมาะสมต่อการเจริญเติบโต จากการศึกษาครั้งนี้เราได้เห็นถึงความหลากหลายของพันธุ์กล้วยไม้ในบริเวณหน้าสวนวลัยลักษณ์ครับ ซึ่งไม่เพียงแต่สะท้อนความอุดมสมบูรณ์ธรรมชาติ แต่ยังเน้นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์พืชพันธุ์เหล่านี้ด้วยครับ แผนต่อไปคือศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมครับ ขอบคุณครับ